สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมครับ ช่องนิวสายเขียว Channel ครับผมวันนี้ครับผมก็เป็นนัก สะสมไม้ประดับมือใหม่นะครับ ผมก็จะสั่ง ต้นไม้ครับทาง Facebook แล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ เพื่อเข้ามาเลี้ยงไว้นะครับเนี่ยผมก็สั่งมา 3 กล่อง แต่ผมแกะไปกล่องแล้วนี่ครับ เป็นต้นนี้ครับ เป็นตัวเสน่ห์จันทร์ประกายดาวครับผมครับต้นเล็กตัวนี้ครับ โอเค แล้วก็ต้นนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นต้นอะไรมันเป็นเกี่ยวกับอะโลคาเซียครับผมแล้วก็ ต้นนี้ผมแปลกใจมากเลย เพราะว่าต้นนี้ผมสั่งมาแค่ใบเดียวครับ เป็นเขาเรียกว่าพลูปีกนกด่างนะครับไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ครับ ผมก็จะเตรียมปลูกลงกระถางด้วยครับ คือกระถางที่ผมเตรียมไว้นะครับ เพราะว่าผมเห็นในรูปมันเป็นพลูปีกนกใบยาวๆ ผมก็ไม่รู้ว่ามันใหญ่ขนาดไหนครับ แต่ว่าพอผมเห็นกล่องมาผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ามันจะลงกระถางได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาเปิดดูของก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ต้นนี้ก่อนครับ อะโลคาเซียครับ ผมแกะเลย
ตัวนี้เป็นต้นอะโลเคเซียครับอะโลเคเซียอะโลเคเซีย อะโลเคเซียอะไรไม่รู้ครับ ป๊อปล่าอะไรไม่รู้
นี่ผมมีอะไรมาด้วยมาด้วยนะ ครับ มีการดูแลมาให้ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยครับผม
อืม
โอเคครับก็ติดเทปมาให้ด้วยครับแล้วก็ค่อยดึงออกมา
นำต้นนี้เลย
นี่ครับตัวนี้ครับ เป็นอะโลคาเซีย อะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับ เขาอบมาให้อย่างดีเลยนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าผมจะทำไงต่อก็คงอาจจะต้องอบต่อไปอีกนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวมาดูพระเอกวันนี้ของเรานะครับ จะเป็นตัว พลูปีกนกด่างนะครับ
เย้
ดูในคลิปเนี่ยทำไมมันใบเล็กจังเลย ผมเลยเตรียมมาถางเล็กไม่รู้ว่ามันจะปลูกได้ไหมนะ แต่กล่องใหญ่มากเลยนะ อาจจะมีของแถมก็ได้ครับ ไปดูกันเลยครับ
โอเคครับน่าจะใบใหญ่จริงครับกระถางที่ผมเตรียมไว้น่าจะไม่พอละใหญ่จริง ครั้งแรกครับที่ได้เห็นพลูปีกนกใบด่างนะครับเพิ่งรู้ว่ามันใบใหญ่ขนาดนี้ ก็คงต้องพกว่าต่อแล้ว
อันนี้นะเขาน่า จะชำมาให้เราแล้วด้วยครับระหว่างทางครับเขาใส่สเปกน้ำมอสมาให้เราด้วยครับ เพื่อเป็นการล่อรากให้เราครับผมครับ
อืม ครับดำมาเลยครับ
ครับ
เล็บอะครับ
อ๋อครับ <laughs> นี่ ดูความด่างของลายโอ้ยเดี๋ยวผมเอาไอ้ตรงนี้ออกก่อนครับใบนี้ผมซื้อมาราคา ไม่ถึง100นะครับ
ออกสื่อได้
ที่ราคาก็ไม่แน่นอนนะเพราะว่าบางร้านขายไม่เท่ากันนะครับ แต่ผมได้มา
ครับแต่ถ้าเมียรู้ก็นอนแน่ครับ
ครับ ที่ผมเตรียมไว้นะครับ ก็จะมีเป็นตัวของขุยมะพร้าวแช่น้ำ peat moss เพอร์ไลท์นะครับ ปุ๋ยละลายช้านะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอทำการแกะออกมาก่อนนะครับ โอ้โห ที่ลำต้นของเขาก็จะติดด่างมาด้วยเห็นไหมครับเป็นเส้นเลย
อืม
ใช้ สเปกตรัมมอสนะครับที่เขาให้มานะครับ เอาไปลองตูดกระถางเลย นี่ครับแล้วก็ผมจะเอาตัวนี้ครับ peat moss นะครับ ผสมกับเพอร์ไลท์นะครับ อันนี้ดิ
นี่อะไรครับกากมะพร้าว
โอเค เป็นขุยมะพร้าวละเอียดนะครับปกติใช้เป็นมะพร้าวสับก็ได้นะครับผม ไอปุ๋ยละลายช้าเลยใส่แค่นิดเดียวพอครับผมก็คลุกให้เข้ากัน โอเคตอนนี้ผมก็จะเอานี้ใส่ไปเลยครับผม ก็จะเอารากเขานะครับ ออกไปนี้ โอเค
อ๋อก็โปะได้เลย
กดได้เลยครับ ใยมะพร้าวนะครับ <laughs> แปะหัวจริงๆไม่น่าเอาสเปกตั้มมอสไปรองกระถางนะครับน่าจะมาแปะข้างบน
กากมะพร้าว
<laughs> ใส่น้ำไปนะใส่แบบชุ่มๆไปเลยครับผม ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับผมครับให้น้ำเขาข้างในไหลมาสักนิดนึงก่อนนะครับต่อไปก็คือวัสดุอบนะครับผมมาใช้เป็น ถุงซิปนะครับเป็นถุงใสนี่ซิปนะครับผมก็จะอบไว้ในนี้ ผมจะเข้าอบอย่างนี้เลย ครับ
มาใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยครับ
ปั๊บ เอาใบหักด้วยนะ
ครับผมต้องงอใบเขานิดนึง ใบเขายาวมากโอเคได้อยู่ครับผม
ปิดเลยปั๊บ ง่ายๆนะครับ
โอเคถ้าไม่มีถุงซิปนะครับก็อาจจะใช้เป็นแก้วใหญ่ๆที่มีฝาปิดนะครับหรือว่าเราจะใช้เป็นแบบถุง
อืม
ใสๆนะครับครอบแล้วก็มัดปากได้เลยนะครับเอาไว้ที่แสงลำไรนะครับสัก1
อ๋อ
เดือนนะครับผมครับก็เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปกันเดี๋ยวผมจะกลับมาอัปเดตให้นะครับว่า ต้นนี้ จะอยู่หรือจะไปยังไงครับผมครับวันนี้ผมก็กลับมาอัปเดตเหล่าต้นไม้ที่ผมปลูกไว้นะครับผมก็จะมีตัวนี้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวตัวนี้ออกใบใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมกลางใบแข็งแรงดีครับแล้วก็ตัวนี้ครับ อะโลเคเซียดูเปียนะครับผมเปลี่ยนวัสดุอบให้เรียบร้อยซึ่งอันเก่าเขาจะเล็กมากเลยผมก็เลยเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมอบไว้นะครับที่ผมทำ ชำต้นไว้วันนั้นนะครับอบชำไว้ก็ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะครับเนี่ยครับ แต่ก็ใบก็ยังตึงแข็งแรงดีนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมก็จะกลับมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์เพจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมกลับมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับงั้นก็ฝากช่องนิวสายเขียว Channel ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ